ชื่อนามสกุลเนี้ยแล้ววันเดือนปีเกิดของลูกเป็นเทวดาชั้นจาตุมมาเกิดอดีตชาติเคยเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่คือบุญเก่าก็คือจิตเราที่มีคุณธรรมมีเมตตาน่ะมันไม่เห็นผลเพราะว่ามันเหี่ยวมันไม่ได้รับน้ำวันสำคัญที่สุดที่เปลี่ยนชีวิตของแม่ก็คือวันที่แม่คลอดลูกชายแม่ช็อกเสียชีวิตไปจิตของแม่ดวงสุดท้ายเหมือนมีพลังเบื้องสูงดึงออกจากร่างแล้วเราก็รู้สึกอีกทีก็ล่องลอยอยู่กลางอากาศแม่มีดอกบัวที่เป็นยานพาหนะเพราะผลของบุญจากตอนเด็กๆชอบทำบุญและดอกบัวทิพย์เนี่ยก็พาแม่ไปเที่ยวไปเจอโซนของเทวดาที่มีวิมานเต็มไปหมดเลยคือตอนแรกเราก็เล็งอะว่าวิมานหลังไหนเป็นของเราแต่สักครู่ก็รู้ด้วยจิตใต้สำนึกว่าเราเป็นเทวดาที่ไม่มีวิมานเพราะเราไม่เคยสร้างวิหารและทานเอาไว้ขณะที่น้อยใจนิดๆก็เหลือบมาเห็นเทวดาองค์หนึ่งท่านน่ะเหาะมาพร้อมบริวารเป็นสายลุงท่านก็เปิดให้เราเห็นว่าสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ท่านเป็นคนที่เกิดมาในฐานะยากจนแต่ท่านเป็นคนมีน้ำใจเวลาทางวัดมีงานบุญที่จะใช้แรงงานท่านก็จะไปช่วยงานวัดและเวลาที่เขามีงานบวชงานแต่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใครมาขอแรงท่านท่านก็ไปช่วยโดยไม่ได้หวังสินจ้างรางวัลจนบางคนมาเล่าให้ท่านฟังว่ามีคนเขานินทาว่าเธอโง่ถูกหลอกใช้แต่ท่านกลับไม่ถือสาเพราะท่านบอกว่าไม่เป็นไรท่านให้อภัยน้ำใจของท่านนั้นส่งผลให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ได้มาเกิดในเป็นภูมิของเทวดาสองที่ท่านมีบริวารมากก็เพราะว่าท่านน่ะรับใช้แรงกายท่านเอากายของท่านไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมท่านจึงมีบริวารมาก